สวัสดีครับ โอ้ สวยๆโอ้รูปหล่อๆเลย ใส่แว่นเนาะเอาเอาคุณยายก่อนก็ได้ คุณยายได้หยังเนี่ย อืมเออเออเจียวเนาะคุณยายเนาะจักบาทของคุณยายนี่สิบบาทป่ะโอ้ยถูกถูกสิบบาทขึ้นไป ทั้งมี อ่าเกี๊ยวกับลูกชิ้นระเบิด เฟรนไฟ อืมเอาเป็นตาแซ่บด้วยนี่เด้อ สิบบาทขึ้นไป ซุปเปอร์ถูก อืมเอาพี่น้องตลาดโฮมแลงมาเลยนะครับเด้อ เอาจะกินประเภทนี้มาหาคุณยายเพิ่นนี่ละอืมถูกถูกสิบบาท หันมาหาน้องเพิ่นบ่นี่
ครับ
อืม รูปหล่อๆนี่ป้าทูหน้างอคอหักของแท้จากแม่กอง
สูตรแม่กลองครับ
สูตรแม่กองเลย
ครับผม
อืมหน้างอคอหักนี่คือสูตรแม่กองเลย
ใช่ครับผม
มัน
มันครับ
มัน
ปลาทูครับไม่ใช่มันอ๋อ
อืมปลาทูไม่ใช่มันทอด
มันอีกมัน
เอา สามสิบสามสิบห้าสี่สิบอืมเอา
ครับผม
ตามราคาอันนี้สามสิบบาท
ครับผม
สามเข่งร้อย
สามเข่งร้อยเหลือสอง
<laughs> โอ้นี่สามเข่งร้อย
เหลือสอง ครับผมแม่
อืมเอา อันนี้กับแม่น้องเฮาบ่นี่
ครับผม
อันนี้แม่น้องเฮาบ่
ใช่ครับ
โอ้หลายเนี่ยเป็นน้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทูครับ
อืมหลายอย่างปลาทอด ถูกถูกเลยเนาะ ปลาทอดจานละสี่สิบเนาะ นี่แล้วเจียวปลาร้าเจียวบองนี่เป็นตาแซ่บเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดเองบ่ครับบ่
เฮ็ดแม่ผมเฮ็ดครับอันนี้เฮ็ด้เองครับ
โอ แม่แม่เป็นคนทำ
ครับผมแต่น้ำพริกปลาทูทำเองครับ
โอ้น้ำพริกปลาทูทำเอง
ครับผมขายไม่หมดก็เป็นน้ำพริกครับ
อืมสูตรของน้องเอง
ครับผม
อืมโอ้ยเฮ็ดอาหารเจียงกุ๊กอืมเป็นกุ๊กด้วยเนี่ยเด้อเออเคยเป็นกุ๊กไหมอยู่ห้องอาหารนี่เนาะ
ครับ ชอบทำอาหารครับ
โอ้ชอบทำอาหารเนาะอืมเอาเอามาเด้อครับเด้อนี่ น้ำพริกแก้วปลาทูน้ำพริกนี่เอานี่ปลานี่สี่สิบบาทเอานี่นี่เอามามามา
หมกปลาซิวแก้ว
เป็นแต่แซ่บเลยมกปลาซิ่วแก้ว เท่าบาทป่ะครับ
แม่นครับ
อืมเอานี่นี่แม่นหมดนอนนี่เนาะ
ครับ
มื้อนี้กินได้ตลาดโฮมแลงบัวขาวเด้อ นี่แล้วน้องเพิ่นนี่มักทำอาหารเด้อครับ
เรียนเชิญครับ
มักทำอาหารแล้วก็มาขายด้วยอืมถือว่า
ใช่ครับ
ใจรัก
ครับผม
เพราะนั้นจะทำให้พี่น้องกินแบบอร่อยอืมเอา
ครับผม
นี่นะครับเด้อเอาแซ่บๆเลยนี่ เอาขอบคุณหลายละเด้อเอาขายดีๆนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
อืม อืม <laughs> เอาของคุณยายใส่กรอก
ค่ะ
แหนมแหนมแหนมโมเมนใส่กรอกแหนมก็มีใส่กรอกก็มีบาทนี่ อืมเอา หอยมาตัวในเตี้ยนี่ขอละสิบบาทอืม
ค่ะ
สวยๆเลยเอาตลาดโฮมแลงทุกมือเนาะ
ค่ะ
อืมขอละสิบบาทขึ้นไปเนาะ
ค่ะ
อืมขายดีนะครับเด้อ
ค่ะ
อืมกำลังเบิ่งโทรศัพท์อยู่
ว่าไปยางหน่อยจ้า
อืมศีรษะจักหน่อยเอาหวัดดีครับ
อันลูกค้าเพิ่นอยากซื้อไหมจ้า
โอ้
ค่ะเพิ่นสิเข้ามาซื้อจ้าบ่เป็นหยังจ้าขายดีอยู่
โลนะครับเอาเป็นคอหมูย่างเนาะ
จ้า ข้าวหมูย่างขายซุมื้อจ้าหยุดวันพฤหัส
อืม ขายทุกมือเด้อ เนื้อหมูย่างคอหมูย่างเอานี่นะครับเด้อเริ่มจากห้าสิบบาทเนาะ
จ้า
อืมห้าสิบบาทได้ครับเอาห้าสิบบาทขึ้นไป
น้ำตกคอหมูย่างจ้า
น้ำตกคอมายังเอาขอบคุณหลายครับ
จ้า
ครับอืมห้าสิบบาทขึ้นไป ปักคอก็มี ปลาเผาปลาเผา อืมนี่ปลาเผาที่สวยเลย
สวยค่ะ
ลอยจะได้ขึ้นไปแล้วครับ
ร้อยห้าสิบค่ะ
เกล็ดแก้วปลาเผา
ค่ะ
อืมเกล็ดแก้วปลาเผาตลาดโฮมแลงซูเมอร์เอาถือว่างามเลยเด้อปลาเพิ่นนี่เด้อสมบูรณ์
ตัวใหญ่สดค่ะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่สด เอาสดสดมาย่าง
ตัวใหญ่ๆตัวสดๆราคาถูกค่ะ
มันสีเนื้อหวานมันสีแซ่บมันสีอร่อยเนาะ อืมราคาถูกด้วยตัวใหญ่ๆสดๆมาย่างจะราคาถูกเอา
ซื้อหนึ่งชุดแถมได้คูปองหนึ่งใบซื้อ
ซื้อหนึ่งชุดได้คูปองหนึ่งใบ
ค่ะครบสะสมคูปองครบสิบใบมาแลกฟรีได้หนึ่งชุด
โอ้ได้สิบใบมาแลกปลาได้หนึ่งตัว อืมเนี่ยนะครับตามนี้ด้วยครับเอาเกล็ดแก้วปลาเผา เอาบริการอยู่ตลาดโฮมแลงซุมื้อเนาะ
ทุกวัน
ยกเว้นวันพฤหัสเนาะ
ค่ะ
อืมขายดีนะครับเด้อเอาขายดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อืมเอาเอา สวัสดีครับอาหารสำเร็จของเฮา
ไทยครับ
อืมอาหารไทย
ค่ะ
กระสอบบอกใหญ่ๆๆเลยบ้านนี้
ค่ะ
กระสอบแล้วเท่าไหร่ล่ะครับ
สิบบาทกับข้าว
ข้าวสิบบาท
กับข้าวก็มีสี่สิบ
โอ้สี่สิบห้าสิบ
มีสามสิบสี่สิบตามลำดับค่ะ
ตามขนาด อืมตามขนาดของถุง <laughs> บ่เง่าดีเลยถุงเอานี่นะครับ
ตามลำดับของอาหาร
ของอาหารตามดับของอาหารแล้วแต่ชนิดอาหารโอ้หมูปลาก็มีบ่
ครับผม
อืมแซ่บๆเลยเนาะแซ่บๆเลย
ยำ
อ๋อเนี่ยเป็นแต่แซ่บเลยอาหารไทยเลยพี่น้องเด้อนี่เด้อเอาตลาดโฮมแลงของเฮามีซุมื้อนะครับเอาพี่น้องอยากกินมาเลยนะครับ ตลาด
ปลาทูทอด
อืมตลาดโฮมแลงเนาะ
ค่ะ
อืมอ๋อนะครับ สี่สิบบาทขึ้นไปปลาทูทอดก็มี จานเท่าไหร่แล้วครับปลาทูทอดเฮา
พริกกะปิชุด
อืมห้าสิบบาทน้ำพริกกะปิเนาะ อืมเอาเอาขายดีนะครับน้องทั้งสองเด้อขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ค่ะ
อืมเอาขายดีนะครับ สวัสดีครับ คุณแม่ได้หยังมาขายถุงบักใหญ่ต้มยำ
ต้มปลาค่ะ
ต้มปลานิ่น
จ้า
จักบาทละครับต้มปลานิ่น
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทเนาะ
จ้า
อืมเอาห้าสิบบาทเด้อครับเอามีเมดอยู่นี่เนาะ เอา อันพวกนี้เท่าไหร่ครับ
เก้าบาท
เก้าบาทเลยเก้าบาทเลยชึบอืมเอาขายดีเลยนี่เอาขายดีนะครับคุณแม่
จ้าจ้าจ้า
อันนี้พวงมาลัยของคุณยายบ่
จ้า
โอ้พวงมาลัย วันศีลวันหยังกะมีทุกมื้อเลย อืมบ่แม่นวันศีลกะมีเด้อตลาดโฮมแลงมาเลย มาเลยนะครับอืมเอาคนกะหลายเด้อครับตลาดโฮมแลง สวัสดีครับเฮาได้หยังมาขายครับเป็นอาหารสำเร็จ
สองร้อยเนาะ
อืมเอากำลังขายอยู่แม่นหยังเนาะบัดนี้ โอ้นะครับต้มต้ม ต้ม กำลังขายกันอยู่
อันใดค่ะ
อืมเป็นอาหารสำเร็จบ่ครับ
จ้า เป็นอาหารสำเร็จ
อืมอาหารไทยหรืออาหารลาวครับ
อาหารไทยค่ะผัดเปรี้ยวหวานคะน้าหมูกรอบกะเพรารวม
โอ้อาหารไทย อืมคะน้าหมูสดผัดเปรี้ยวหวานเนาะ
ค่ะ
ถุงเท่าไหร่ล่ะครับ
สามสิบสี่สิบค่ะ
โอ้สามสิบสี่สิบแล้วแต่ชนิดของอาหารเนาะอืมโอ้ขายดีกำลังมา
จ้าต้มจืดสามสิบค่ะ
กำลังมานะครับมา แสดงว่าค้าประจำมาเดมือยิบเอายิบเอาไปเลย โอ้นะครับเอา สวัสดีครับ เป็นอาหาร
อีสานค่ะ
อีสานเนาะครับเนาะ
จ้าอาหารอีสาน
อาหารอีสานเลยครับอาหารอีสานมีอย่างแน่แหละครับ
ซุปเห็ดกระด้างก้อยหอย้ค่ะยำปลาดุกใส่บักม่วงค่ะ
โอ ไปแต่แซ่บซุปเห็ดกระด้างก้อยหอยเอาสองเมนูก็เหลือกินแล้วเนาะ
จ้า
ซุปเห็ดกระด้างกับก้อยหอยนี่ถือว่าอร่อยเลย
จ้า
อืมอร่อยเลยนะครับอืมโอ้เป็นแต่แซ่บเริ่มจากบาทขึ้นไปของเฮา
ยี่สิบบาทสิบบาทค่ะ
อืมสิบบาทขึ้นไปเลย
จ้าสิบบาทขึ้นไปข้าวต้มกอยมกหมูจ้า
อันนี้แม่นหยังครับนี่ อืมข้าวต้มก้อยหมงหมูเนาะเขาเริ่มจากสิบบาทเนาะ
หมูกอยค่ะ จ้า
เอาขายดีนะครับเด้อขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขายดีแล้วสลัดโล ขายดีเลยสลัดโอ้สวัสดีครับอืมอ้าวนะครับรูปหล่อๆสวยๆบัดนี้ อืมตลาดโฮมแลงบัวขาวนะครับเด้อเอาพี่น้องอยากกินนี่ ถูกๆเลยเนาะครับเนาะอันนี้เป็นของหวานวะละ
ค่ะเป็นเต้า
อืมเป็นเต้าห้วยด้วยครับยี่สิบบาทเนาะโอ้สิบบาทสิบบาท เอาพวกนี้ยี่สิบห้าบาท อืมไม่นานแล้วครับนี่
ไม่ใช่ทอด
โอ้กุ้ยช่ายทอดนะครับของหวานเอา สิบบาทได้ครับเด้อ นี่นี่พวกนี้เด้อเอาสามสิบบาทสลัดโล อืมเอาตลาดโฮมแลงบัวขาวนี่เอาสดๆเลยเด้อเอาพี่น้องอยากกินมาเลยเด้อเอานี่นี่ครับมี มัดเดี๋ยวนี้เด้อถูกๆเอา เอาหน่อทั้งสองเด้อนี่เด้อเอาหน้าตาดีๆสวยๆนี่แหละเด้อเอามาเลยครับอืมถูกๆนะสิบบาทขึ้นไปขอบคุณหลายหลายเด้อ อืม
นะครับเนี่ย
อืมเอาไหมครับผักผักโอ้ยถูกแล้วเนาะ
โอ้ไม่อีกแล้วตลอดไม่ยังริมโขงขั้ว
อืมสิบบาทสิบบาท
ครับผมสิบบาทครับพักขายคือคือครับ
อืม ขายถูกๆเลย
ครับผมขายกันเองครับ
ขายกันเอง
ครับผม
สิบบาทเท่านั้น
ซื้อง่ายขายคล่อง
มองนี่มองเดียว
ครับผมมองนี้มองเดียวครับ
อืม มองนี่มองเดียวมีหมดทุกผัก
ครับผม
บักแตงบักเขือพริก
พักนอน
ผักหนอกสิบบาทคือกัน
สิบบาทเพื่อน มองเอินเศร้าอันนี้
อืมมองอื่นเศร้าบักบัวบางอย่างสิบบาทหมด อืมสิบบาททุกอย่าง
เนี่ยนี่แหละครับยี่สิบประมาณ
โอ้อันนี้ยี่สิบเนาะ
ยี่สิบบาท
อืมยี่สิบบาทเนาะ
ปวดหลังครับปวดหลังช่วงนี้
โอ้ปวดหลังปวดหลัง
เจ็บปวดหลัง
<laughs> เจ็บปวดหลังก็เลยแพงขึ้นมาอีกสิบบาท โอ้ขายดีได้เด้อเอาตลาดโฮมแลงได้นี่นะเอานี่พ่อค้าพ่อค้า
ครับผม
เอาขายดีนะครับเด้อ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผม
เอาของเรียนบ่ขนมขนม
อันนี้ของเรียนเล็กน้อยครับห้าบาทครับ
ขนม ของเรียนเล็กน้อยห้าบาทเนาะ อืม บัวลอยบัวลอยเป็นตาแซ่บแต่บาทนี่โอ้ของแม่ค้าเพิ่น เนาะพวกนี้เนาะ อืมอืมเอาสิบบาทเนาะครับเนาะ เริ่มขึ้นไปเนาะสิบบาทเท่านั้นเด้อ อืมห้าบาทห้าบาทโอ้คนเยอะนะครับเด้อ กำลังมาหลายตลาดซ้ำนี่ ไก่ทอดไก่ทอดแซ่บๆเลยบาทนี่ สิบบาทสิบห้าบาทเอาถูกๆเลย สิบบาทสิบห้าบาทไก่ทอดใส่แล้วผู้ทอด
ผู้ทอดมันไม่รู้มันไปไหนหรอครับ
ผู้ทอดบ่อยู่เหลือแต่ผู้ขายเด้อครับเอานี่ครับบ่มีเงินก็มารวดสแกนเอาเนาะ ตามป้ายได้ครับสิบบาทเอาบักใหญ่เลยนี่เอามาเลยขอบคุณหลายละ อืมเอาของเฮาแม่นหยังครับ
อันนี้ยำจานละยี่สิบ
โอ้เป็นยำจานละเศร้าบาท
ค่ะมีหมูกรอบ
เอาจานนี้เศร้าบาทสองอันก็สี่สิบก็เลือกเอาจะเอากี่ชนิดเนาะเอาถือว่าถูกด้วยเป็นยำเนาะ
อันนี้หมูกรอบ
หมูกรอบแซ่บๆเลยหกสิบบาท
หกสิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทโอ้ต้มเลือดหมูก็มีบาทนี่ห้าสิบบาท
แมนค่ะต้มแซ่บก็มีค่ะ
ห้าสิบบาทมีหมดทุกแนวแนวกินตลาดโฮมแลง
จ้า
ของเฮานี่ซุมื้อเลย
จ้า
อืมหลายๆอย่างนี่เนาะเอาขอบคุณหลายๆได้หลายเด้อเอาขายดีขายดีเลยนี่
จ้า
โอ้นะครับอืม แม่นหยัง คุณแม่ได้หยังครับนี่เนื้อแห้งชิ้นหลอด
เนื้อแห้งค่ะ
ชิ้นหลอด จานเท่าไหร่คุณแม่ห้าสิบ
จานค่ะเชฟ
อืมห้าสิบบาทชิ้นหลอดชิ้นแห้งได้ครับเด้อเอาอันนี้ก็เป็น บาร์บีคิวป่ะครับนี่บ่
แมนจ้า
อืมเอาเอาคิวเนี่ยครับอยู่ตลาดโฮมแลงเด้อบาร์บีคิวไม่เท่าไหร่ละครับบาร์บีคิว
สิบบาทจ้า
สิบบาทนะครับเด้อสิบบาทของคุณย่านี่แล้วสิ้นหลอดเนาะคุณยายเนาะ
เนื้อแห้งค่ะ
อืมเนื้อแห้งเฮ็ดเองบ่ครับบ่
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองเด้อเอาขายดีเลย <laughs> เอาเนื้อแห้งนะของคุณยายเด้อเอาขอบคุณหลายคุณยาย อืมเอาเอานี่เป็นอาหารสำเร็จเด้อครับนี่เด้อป้าโถ อันนี้อาหารสำเร็จถุงเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสามสิบ
อืมยี่สิบสามสิบเลยเป็นอาหารไทยเนาะ อาหารไทยทั้งหมดเลยครับยี่สิบถุงบางใหญ่เลยยี่สิบสามสิบเอา เอานี่บ่มันแกงหน่อไม้บ่นี่
ไหวจ้า
โอ้ออมหวายนี่อาหารลาวก็มีเด้อออมหวายด้วยนี่
ได้กี่เล็ก
เริ่มเท่าไหร่ออมหวายนี่
ห้าบาท
เก้าบาทเลยเอาถูกๆเลยเก้าบาทเอาคุณพ่อเอาเลย นี่หมดถูกๆเลยเก้าบาทเด้อเอา <laughs>
มาซื้อซุมือครับ
ซองเบิ่งคักดีๆเลย โอ้ยตาบ่ดีต้องซองเบิ่งคักครับมีแจงอ้อมไหวอืม เอาขายดีแล้วล่ะเด้อ
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผู้ชายขายก้อยทั้งหมดบ่นี่ครบทีมอยู่มื้อนี่ มื้อนี้ครบทีมอยู่บ่มื้อนี้ ครบทีมคือเก่าบ่ โอ้หนึ่งสองสามคือเก่า สามโสดคือเก่า อืมผู้ชายขายก้อยตลาดโฮมแลงเด้อครับเด้อ ปิ้งใส่กรอกมาสั่งหอมเด้อบาดนี่ ข้าวเหนียวก็มีฮ้อนๆเด้อใส่กรอก หอยอ้นต้นอ้นต้น อืมหมูทอดหมูทอดครับเอาขายดีเลย หมูทอดเนื้อทอดอืมเอา ใส่กรอกจักบาทสิบบาทหรือเศร้า อืมเศร้าบาทเลยครับใส่กรอกปิ้งหอมๆเด้อครับ อันพวกนี้หมูทอดน้องเฮาเนาะ เอาผู้ชายนี่คือเฮ็ดอาหารเก่งแต่นอบาทนี่ มีแต่ไส้โสดทั้งหมดฮะ บ่ขายแต่ก้อยบ่ ใส่เบื้องหน้ากันน่ะ
พี่ครับผู้พี่ครับผู้พี่
บ่
พี่ผู้หมักแดงพี่
โอ้ คนก็ขาย บ่แม่นขายแต่ก้อยบ่นี่สแกนก็ได้เด้อบ่มีเงินมาเลยร้านนี่ ไม่ต้องการเงินสดนะครับก้อยขม ใส่เลือดบ่ใส่เลือดอืมเอาบอกให้ชัดเจน ก้อยบักนาว นะครับอืมเอามีเหมือตัวนี้ต้มแซ่บต้มขมออมเนื้ออ่านบ่เหมือดอกมันหลาย แซ่บบ่หลามาซื้อประจำบ่ โอ้ประจำขาประจำเลยอันนี้มันต้มบ่ครับนี่
ครับผม
แต่มาหอมครับเท่เดี๋ยวนี้ เฮ็ดหยังคือโคกเล็กโคกเล็กเถอะเนี่ยเบิ่งกันนะเอากล้องใส่เบิ่งกันนะ
ครับผมสวัสดีครับผม
โอ้อันนี้ก้อยบ่
ครับผมก้อยเส้นเลือดครับผม
โอ้ก้อยใส่เลือด
ครับ
บ่ขายแต่ก้อย
แม่งครับก้นกับขายครับผม
เจ้าของเจ้าของเจ้าของก็ขาย
ครับ
กันมีผู้ซื้ออืมถือก็ก้อย
แม่งครับห้าบาทสิบบาทครับ
โอ้ย นี่นะครับเด้อเอา ผู้ชายขายก้อยนี่ตลาดโฮมแลง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด โทรมาเลย
ครับผม
คนก็ขาย
ครับผม
อืม เอาไปส่งถึงที่ <laughs> คนไปส่งถึงที่นะครับเอาขายดีเลยเด้อผู้ชายขายก้อยขายลาบบ่ดิ นี่ใส่ละบ่ดินี่ อืมอันนี้คือเจ้าของร้านนะครับเด้ออันนี้คือเสียไทยอืมเสียไทยเพิ่นเป็นเสียแหละครับเพราะเพิ่นขายดีอืมแซ่บๆขมๆ นะครับอืมมาทางด้านสุภาพสตรีได้บ่นี่ออมเนื้อออมม้ามหกสิบบาทนี่ สุภาพสตรีเป็นคนขายพวก พวกอ่อมพวกต้ม อืมต้มข้างในออมข้างในนี่แซ่บ อืมไม่แพ้ผู้ชาย บ่แม่นบ่บ่แพ้ผู้ชาย ขายแต่ต้มเนาะ อันนี้ โอ้ขายแต่ออมเนาะ อันนี้ คนคือสิบ่ขายเนาะ <laughs> ทางคุณมันขายคนนำได้ทางคุณน่ะ เออ เออกันทางพี่ขายคนเป็นจะซื้ออยู่ได้นี่ <laughs> เอาขายออมเลยครับเด้อหกสิบเจ็ดสิบออมขาไล่ออมมาเอามาอุดหนุนนะครับเด้อ ร้านเดียวกันเนาะกับอัน ผู้ชายขายก้อยนี่เนาะโอ้ผู้ชายขายก้อยนะครับแถมไปด้วยขนมบ่นี่ อืมกินก้อยแล้วก็ไม่กินขนมเด้อบ่านี่เด้อแซ่บๆเอาสิบบาทเก้าบาทขึ้นไปเอาขนมนี่นะครับข้าวต้มขนมมีหมดนี่ครับ เอากินก้อยให้เป็นก้มขมแล้วใส่ขนมเข้าไป เนาะแม่นบ่เสียไทย กินก้อยกินหยังละอัดขนมเข้าไป แม่นโอ้ยนะครับเอา นี่ผู้ขายอ่อม <laughs> สวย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 ๆขอบคุณหลายๆเด้อ อืมเอา <laughs> สวัสดีครับ วันนี้คุณแม่ไปใส่คือได้มาขายแท่น
อันย่ายเพิ่นบ่อยู่ค่ะ
โอ้คุณยายบ่อยู่เนาะผักของเฮามีในตลาดโฮมแลงมีผู้เดียวนี่แหละครับเด้อ มีแต่แค่เดียวนี่แหละ ผักที่ขายในโรงโฮมแลงถูกๆแล้วเริ่มจากบาทกันไปละ
ห้าสิบบาท
อืมสิบบาทขึ้นไปงามๆนะครับเป็นผักสดในตลาดโฮมแลงนะครับมีเจ้าเดียวเอาพี่น้องได้ผักสดอย่างไรหยังก็มาได้ครับเด้อเอาในตลาดโฮมแลงมื้อนี้คุณยายเพิ่นบ่อยู่ เอาเพิ่นบ่อยู่เพิ่นให้หลานมาขายเนาะ นี่ครับเด้อเอาขายดีละเด้อ อืมเอาตลาดโฮมแลงนะครับ บ่ อืมเอา แม่นหยังครับแหนมคุก อืมผมเบิ่งตัวนี้ บ่แม่นขนมไข่หงส์หรอกมันก้อนใหญ่ แหนมคลุกจักบาทขึ้นไปแล้วครับ
ห้าสิบจ้า
ห้าสิบบาทขึ้นไปเนาะ โอ้บักทั่วเป็นตาแซ่บไปครัวเองตัวนี้
แม่น
ใหม่ๆสดๆเลย อืมห้าสิบบาทนี่ เอาปรุงใส่เครื่องใส่หยังเอาไปพี่น้องหิว กับมือเฮือนได้กินเลยอืมเอา แหนมคุกนะครับนี่เด้อผู้ขายเด้อเอาขอบคุณหลายๆเด้อขายดีขายดี หลายคนสวยขายหยังครับ
ขนมจ้า
เป็นขนมหยังล่ะ
หลายอย่าง
โอ้หลายอย่างเลยจักบาทขึ้นไปละห้องห้องน้องน่ะ
มีบราวนี่มักกะลองสิบบาทขึ้นไปจ้ะ
สิบบาทขึ้นไป
แม่นมักกะลองลองยี่สิบ
ถูกตัวนี่เนาะ อืมขายแบบย่อมๆนะครับเด้อเนี่ยเอาเป็นตู้นี่แต่ว่าแซ่บได้ห้องน้องเพิ่นเด้อราคาถูกเด้อ เอา นี่นะครับเอามาอุดหนุนเด้อแต่ว่าที่สำคัญนี่น้องเพิ่น อืมสวยๆเด้อเด้อ ถือว่าสวย ในตลาดนี่คือที่มันสวย
แต่วางสั่นก็เจ้าเสียอันมาให้
ที่สุด
ไปหาคนอื่น
<laughs> ก็เจ้าที่หันมาให้บ่ <laughs> เอาบ่บ่บ่เป็นหยังดอกอืมเอาขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อขายดีหลายๆเด้อ
จ้า
อ้าวบาดนี้ อาหารไทยบ่ครับของเฮา สวัสดีครับโอ้ยอาหารไทย คือมาถุงยาวถุงใหญ่แต่ละบาทนี่ ถุงจักบาทแล้วครับ ห้าสิบบาทเด้อโอ้บอกใหญ่เลยอาหารไทยเด้อครับเด้อเอาตลาดโฮมแลงบัวขาวพี่น้องอยากกินมาโลดนี่เอา เอาเสื้ออาหารปลาดุกผัดพริกแกงโอ้เป็นตาแซ่บเด้อ ถั่วผัดพริกแกงพะแนงหมู อืมเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเอาห้าสิบบาทเป็นไปเนาะ ตลาดโฮมแลงมาเลยนะครับเด้อเอา นี่แซ่บๆนี่ผู้ขายนะครับเนี่ยขอบคุณหลายละ
จ้า
อืม สวัสดีคุณยาย คุณยายครับแตงโมเหมือนเดิม
แตงโม
อยากกินแตงโมมาหาคุณยายที่นี่
ผ้ายาง ค่ะแตงโม
ตลาดโฮมแลง
ค่ะแตงโม
ได้กินซุมื้อเลยเอาสิอยากได้เป็นหน่วยก็ได้หรือสิได้เป็นนั่นได้ปาดไว้ให้ก็ได้แค่ยี่สิบบาทแช่เย็นอย่างดี อืมแซ่บๆแดงๆเนาะคุณยายเนาะ อืมบ่บ่มีเมล็ดเลยนี่หาเมล็ดยากเลยเอานี่เศร้าบาทเด้ออยู่ในตู้นี่เด้อเอาเศร้าบาทเท่านั้นนะครับเด้อเอาแตงโมมีประโยชน์กินแล้วได้ประโยชน์มาหาคุณยายเลยนี่ แตงโม ปลูกผ้ายาง อืมมันจะหวาน แล้วก็เนื้อแน่นนะครับอืมแตงโมเนื้อแน่นยี่สิบบาท อันนี้กิโลยี่สิบบาทป่ะครับบ่ ลูกใหญ่เลยเนาะตกแล้วกันหน่วยแล้วประมาณเท่าไหร่คุณยาย ประมาณหกสิบเจ็ดสิบอืมประมาณนี้เด้อ เอากิโลละอืมนี่ยี่สิบบาทเอานี่ผู้ซื้อมาแล้วครับเอาคุณยายขายดีนะครับเด้อ เอาขอบคุณหลายครับ สวัสดี เจ้าเดิม
มาดูครับ
วันนี้ของเอามาเยอะเลย อืมของเฮาโดนัทเนาะ
นัด
โดนัทนะครับโดนัท อร่อยอร่อย
นัดแบบไส้แบบมีรู
แบบไส้แบบมีรูแบบไม่มีรู
อืม
อืมห้าบาทเท่านั้น
ห้าบาท
อืมขายดีเลยห้าบาทห้าบาท
ซื้อยี่สิบบาทตกชิ้นละสี่บาทเพราะว่าห้าห้าชิ้นยี่สิบ
โอ้ตก ห้าชิ้นยี่สิบ ตกชิ้นละสี่บาท
แซ่บแซ่บ
อืมแซ่บๆเลยถูกถูก อืม สแกนก็ได้
แกนก็ได้
ห้าบาทสแกนได้
ได้
อืมคือท่านสมัยแต่ ปาด ท่านสมัยเลย
ครับเขาพกโทรศัพท์ไม่ค่อยพกเงิน
เอาขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
ครับผมครับ
อืมขอบคุณหลายๆ เพิ่นเปิดเพลงอยู่ไก่บ่นอนน่ะ เสียงเพลง ข้าวจี่สิบบาทเอาตลาดโฮมแลงเนาะ ซุมือเนาะ
จ้า
อืมเอาขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ ครับขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้เลยครับขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ